สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับประมาณเที่ยงครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นพระบ้านๆนะครับ อาจจะมีราคาสักนิดนึงนะครับแต่ผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ และพี่ค่อยดูหน้าพระผมว่าไม่เหมือนใครอยู่แล้ว เพราะผมชอบหลวงปู่ทวดและพระปิดตาครับ เลยมีแต่หลวงปู่ทวดและพระปิดตาเยอะสักนิดนะครับ เดี๋ยวผมได้มาจากตามบ้านนะครับ พี่ดูเนื้อพระดูความเก่าพวกพี่ก็น่าจะรู้นะว่าพระผมเก่าว่าพระผมใหม่เนื้อโลหะอะไรอย่างเนี้ย ผมเห็นหลายหลายคนนะพวกพี่ๆที่ดูพระเก่งโคตรเก่งเลยครับ องค์นี้เป็นปิดตาวัดสะพานสูงนะครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับดูจากลักษณ์แล้วนะครับ พี่ดูเนื้อผงครับ ดูขึ้นใครดูธรรมชาติครับ ลักเกินไปในเนื้อเลยนะครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาไม่รู้หลวงพ่อขอมว่าหลวง พ่อทับครับ แต่ที่รู้แท้แน่ คือแท้ทุกองค์ครับแต่ว่า พี่ดูความเก่าครับดูธรรมชาติครับ พี่ดูเนื้อครับ ผมรับประกันให้ทุกองค์อยู่แล้วครับพระของผม แต่พี่ดูความเก่านี่เก่ากึกนะครับองค์นี้ โคตรเก่าเลย แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ พวกพี่ๆศึกษาก่อนก็ได้ครับค่อยมาซื้อผม พี่ดูคาบเผือคาบใครครับ ดูรอยตะไบครับกลืนไปแล้วนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าจีนหล่อวัดนะครับ ปู่ทวดนี่คือจะหล่อวัดกับหล่อโรงงานใช่ไหม ปี 05ครับ แต่เขาปลุกเสกที่เดียวกันนะ พี่ดูเนื้อดูความเก่าดูธรรมชาติครับ พี่ดูช่อด้านล่างนะครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังขึ้นเป็นเกล็ดเลยนะครับ องค์นี้ขอ 2,600 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี 08 นะครับ เป็นหน้ายักษ์ครับ พี่ดูเนื้อดูจีวรท่านครับ พี่ดูเนื้อ อาจจะผิวเปิดสักนิดนะครับ แต่ว่าพี่ดูฝุ่นที่จับตามซอกครับ ดูใบหูท่านครับ รอยปั๊มและชัดเจนนะครับตัวตัด พี่ดูด้านก้นนะครับ องค์นี้น่าจะงัดแรงไปนิดนะครับ องค์นี้รอยเก็บตะไบขอบด้วยนะครับพี่ดูครับ แล้วพี่ดูไม่เห็นรอยตะไบแล้วกลืนไปแล้ว แต่พี่ดูเสี้ยนที่บนพื้นผิวครับ พี่ดูตัวงองูครับหอหีบ พี่ดูเส้นครับ แล้วตัวหนังสือคมชัดนะครับอาจจะผิวเปิดสักนิดนะครับ องค์นี้ขอ 3,700 ครับ ต่อไปครับ เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงอีกองค์นะครับ เป็นลงรักน้ำเกี้ยงไว้นะครับองค์นี้ แล้วพี่ดูรอยประกบอะไรชัดเจนดูเนื้อ พี่ดูเนื้อผงครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดอาปาเช่ แข้งไม่ขีดนะครับ เป็นปี 05 พี่ดูนะครับเนื้อจะโซนเดียวกันนะครับ พี่ดูตรงนี้พี่ดูเนื้อพี่จำเนื้อไว้นะครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ องค์นี้อาจจะรอไม่สวยนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านดูบัวครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ พี่ดูส่วนมากเก็บขอบนะครับ แล้วพี่ดูขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยนะครับ ช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ แล้วพี่ดูองค์นี้ครับ อาบาเช่องค์นี้เป็นแข้งขีดนิยมครับที่เขาซื้อกันหลายเลยนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อจะโซนเดียวกันนะครับ แล้วพี่ดูฝุ่นนะครับ ดูดินเบ้าดูฝุ่นติดตามซอกครับ องค์นี้เป็นแข้งขีดนะครับ ช่อด้านล่างครับพี่ดูครับ องค์นี้ออกเนื้อนวะนะครับ พี่ดูรอยเก็บขอบครับ องค์นี้ขอ 3,700 ครับ โทรมาต่อรองหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเป็นปู่ทวดหน้าจีนนะครับ หน้าจีนปี 08 ครับ พี่ลองพิมพ์หาก่อนก็ได้พี่แคปไปดูแล้วพี่พิมพ์หาดูครับ เป็นพิมพ์หน้าจีนหล่อโบราณปี 08 นะครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ดูจีวรท่านครับ พี่ดูพื้นผิวดูฝุ่นครับ พี่ดูรอยตะไบด้านข้างครับ แล้วองค์นี้เหมือนจะด้านหลังจะเป็นแอ่งนะครับ แล้วเขาซ่อมโบราณมาน่าจะนะครับ คือเหมือนเขาหยอดกาวหยอดอะไรไปในร่องครับ นี่ไงเนื้อเกินครับ พี่ดูรอยหยอดครับ พี่ดูดินเบ้าติดในรูอยู่เลยครับ เหมือนเป็นอะไรซิลิโคนหรือเป็นอะไรครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนครับ แต่ limited แน่นอนครับ น่าจะเขาหล่อแล้วไม่เต็มคือเป็นแอ่งครับ แล้วเขาซ่อมมา น่าจะซ่อมมาจากวัดเลยนะครับ เพราะรอยจากการซ่อมอะไรเก่านะครับ แล้วพี่ดูช่อด้านล่างนะครับ นั่นเป็นรอยกาวนี่ช่อนั่นดินเบ้าติดอยู่เลยนะครับ พี่ดูเนื้อดูธรรมชาติครับ พระผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ องค์นี้โทรสอบถามราคา และมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวดหน้าลิงปี08ครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าดูจีวรท่านครับ พี่ดูใบหูท่านครับความคม ตัวตัดครับ พี่ดูความเก่าครับดูเนื้อ พี่ดูหลังหนังสือด้านหลังครับ องค์นี้ขอ 2,200 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าผู้พี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ